สวัสดีครับ พบกับเชฟต๋อย พาเพลินแล้วก็
เชฟโซครับ
นี่ วันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูอีสานบ้านๆนั่นก็คือ ก้อยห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 อย นะครับวันนี้เราจะมาทำก้อยหอยกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนมาดูกันเลยว่าเป็นหอยอะไรมาเข้ามาดู
หอยอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกว่า หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่เป็นไง
ภาษาเหนือก็หอยเชอรี่เหมือนกันครับ
ฮะ หอยเชอรี่เหมือนกันนะครับ
แต่ผมมีทริคที่ว่าก่อนทำนี่ต้องอันนี้ก่อน
ยังไง
ต้องดมก่อน
ดมก่อนเป็นไงหอยหอมไหม
ถ้าหอยเหม็นหอยเหม็นทำไม่ได้ ถ้าหอยเหม็นนะถ้าดมแล้วเหม็นห้ามเอามาทำถ้าไม่เหม็นทำได้ถ้าหอยเหม็นหมด
หมดซิด
ทำไม่ได้เลย
อ่ะโอเคหอยหอม
หอยหอมทำได้
หอยหอม หอยหอม
หอยเหม็นห้ามอันตราย
นะอันนี้หอยหอม เรามาดูวิธีการทำเลยว่าจะมีวิธีการอย่างไรอันดับแรกเราต้องนี่ก่อนนะครับอันนี้คือหอยสำเร็จไปแล้วนะเราต้มน้ำให้เดือดก่อนโดยมีใบมะกรูดเพื่อเป็นตัว ตัดคาว
ตัดข้าว
โอเคหลังจากที่เราตั้งน้ำให้เดือดก่อนที่เราจะลวกหอยเรามาดูส่วนผสมก้อยหอยว่ามีอะไรมั่งมาดูฝั่งนี้เพื่อนๆดูนะ เชฟวันนี้เราบ้านๆเลยใช่ไหม
บ้านง่ายๆครับทำง่ายๆ
บ้านๆเลย ง่ายๆนะอันนี้จะเป็นอะไรเรียกว่าอะไรเนี่ย
หอมแดง
หอมแดงนะครับน้ำมะนาว
น้ำมะนาว
ผักชีฝรั่ง
ผักไผ่
ผักไผ่ ต้นหอม
ต้นหอม
<laughs> ต้นหอมนะแล้วก็จะมีพวกพริกนะฮะผัก
พริก
พริกแล้วก็จะมีพวกเนี่ยผงนัวพริกแล้วก็นี่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนะข้าวคั่วหอมๆ
ที่มีญี่ปุ่นคนเฮาจำใจนักนะ นี่นะ
แล้วก็จะมีน้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้าด้วยเพื่อใส่ให้มันเข้มข้นจะได้อร่อยขึ้นโอเคเพื่อนๆมาดูฝั่งนี้นะครับหลังจากที่เราต้มน้ำให้เดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็จะมาทำการลวกหอย
หอย
นะฮะจะได้หอม
เน้นนะครับหอยต้องหอมนะถ้าเหม็นทำไม่ได้
เน้นนะ <laughs>
จบเลยถ้าหอยเหม็น
นะ
<laughs>
ปกติโซชอบหอยอะไรหอมหรือเหม็น
ได้ทั้งสอง
ได้ทั้งสอง นะนะครับเดี๋ยวเรามีเดี๋ยว
แล้วแต่บางโอกาส
แล้วแต่บางโอกาสตอนนี้เราก็ไป
บางทีก็เหม็นบางทีก็หอม
นะครับ
ดีครับ
เดี๋ยวเรารอต้มให้มันร้อนๆก่อนครับเพื่อตัดคาว หอยจะได้หอยหอม
หอยจะได้หอมหอมครับ
นะครับ เดี๋ยวเลยครับ โอเคหลังจากที่เราต้มน้ำ หอยเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาตักหอยออก หอยหอม นี
หอม่มาก หอมมาก
<laughs> เด็ดเด็ดอ่ะหอย
หอมมาก
ดูนี่ โห อีกทีดิเชฟ
เล็กคมอยู่
ผมเลยเหรอ <laughs> นี
โอ่เค
โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่ม ปรุงกัน ดูนะครับเพื่อน นี่ โอเคหลังจากนั้นที่เราลวกหอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราก็จะได้หอย
หอยหอมหอม
หอมหอมหอมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะปรุงกันยังไงทำกันยังไงอันดับแรกนะครับเราต้องใส่นี่เลยโซพริก จัดจ้าน
ทำไมเราถึงใส่ถุงอีกเพราะว่าถ้าเทแล้วเดี๋ยวมันจะชื้น
<laughs>
ถ้ามาเก็บเดี๋ยวชื้นเดี๋ยวเสียของ
ใช่อ่ะใส่แล้วครับ
เราค่อยๆตัก
อ่ะใส่เลยเพื่อนเทเลยเทเลยเทเลย
เทเลยนะครับ
บ้านๆนี่เชฟโอ้โห
ป๊าบ
โอ้โหอ่ะ
ไป
ต่อไปผงนัว ใส่เยอะแซ่บเยอะ
คนเฒ่าคนแก่ประกาศบอกใส่แม่ญี่ปุ่นนักนัก
<laughs> ใส่ นะเอาโอเคนะครับ
แต่เราไม่เยอะครับ
ไม่เยอะนะครับอย่าเยอะอย่าไปใส่เยอะ
นิดๆขอช้อนขอช้อน
อย่าไปใส่เยอะอย่าไปใส่เยอะ อย่าไปใส่เยอะไม่ดี
โอเคครับ
นะครับ หลังจากนั้นอย่าเพิ่งคนนะครับเราก็จะมาใส่นี่เลยอ่ะน้ำปลาหน่อยเชฟ
ประมาณ1 ช้อนโต๊ะ
1 ช้อนโต๊ะนะครับ
คุกๆเคียงกันไป
น้ำปลาร้านิดนึงครับไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเต็มช้อนนะเดี๋ยว
ปลาร้าสับ ปลาช้อนครึ่งนิดนึง
ตัก ปุ๊บนะครับ เครื่องปรุงเลย มา
น้ำมะนาว
น้ำบะนาว <laughs> โอเคนะครับใส่ไปเลยเครื่องปรุง
1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ เครื่องปรุงมีอะไร
มานะครับ
คือไปแล้ว
มีแล้ว
ทอกเขาเรียกว่าเททอกไข่ไปเลยครับ
ถอก เราต้องนั่งย่อๆไหมเอาถอกอ่ะย่อๆอ่ะย่อๆหน่อยอ่ะ
ย่อหน่อย ทอก
ถอกโอ้โห
ถอกไปว่าเทนะครับภาษาอีสานนะครับ
นะ
เอ้ยภาษาเหนือถอกถอกไม่ใช่ถอกนะ
<laughs> ถอก
ไม่ใช่ถลอกถอกเปิก
นะฮะ โอ้โห
โอ้
เด็ดจัดว่าเด็ดนี่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นี่
ย ต่อไป
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
นะ
ไรคั่ว
โอเคไร้คั่ว ไร้คู่คนดึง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 
แต่พริกนี่เราอาจจะใส่เยอะตอนแรกไม่ได้ครับเผื่อพริกเผ็ดเราค่อยเติมทีหลังได้
ใช่ ใช่เป็นไงเป็นไง โอเค นะ โอ้โห อ่ะ หลังจากที่เราได้ปรุงเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะมาใส่จาน
มา
ด้วย นี่ โอ้โห โอ้โห
ให้บางส่วนไปก่อนนะครับ
แค่บางส่วนนะครับ นี่ โอ้โห
นี่
หมดเลยเหรอ
ฮะไม่หมดมั้งเต็ม
หมดเลยนะครับ เป็นไงครับนี่นะครับคือสูตรเชฟต๋อยกับเชฟโซนะครับ
ครับ
ก้อยหอยนะครับ ประยุกต์
ประยุกต์
<laughs> นะฮะเป็นไงโชว์โอ้โหนี่ไหม
เป็นอารมณ์จาก บ้านเชฟต๋อยด้วยน้องหานบรรยากาศยามเย็นเพียวๆร่มลมตก
ยามเย็น เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ารสชาติ โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็มีทีมงานของเรานะครับก้อยหอยนะพร้อมที่จะเป็น ชิมนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟ
มา
ที่ เอาละครับ
รุย
เกือบไปแล้ว เกือบไม่ได้ชิมกันแล้ว
เกือบไม่ได้ชิม
โอ้ย
โหตายเลย ชิมที่โต๊ะ เดี๋ยวต้องลอง
เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราทำก้อยหอยเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็มีทีมงานนะครับ commentator
Commentator
นี่โอ้โห แซ่บนะครับ เนี่ยเป็นไงนะครับ ฮะเผ็ดมากอร่อยมากนะครับ นี่ดูสภาพนะครับเชฟ นะครับ มาเรามาชิมก้อยหอยกัน อร่อยนะ นะ เป็นไง
เหมือนอยู่ข้าง แม่น้ำหนองหาน
งาม อันนี้หอยหนองหานข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมันบ้าม
นี่เราจะเป็นรสหนึ่งหนึ่งหนึ่งเป็นรสกลางไปก่อนแต่ว่าใครชอบเปรี้ยวชอบเค็มเท่าไหร่ก็ไปเติมกันเอง
มา เนาะ
ขนาด เราจะเน้นรสกลางๆ
ฟิน อร่อย อร่อยมากอร่อยมาก โอเค เป็นไง อร่อยไหม นะ
ชิม
เพื่อนๆดู นี่ต้องใช้มือกินงี้นะ
กินให้เขาดู
นะ ฟินมากๆอ่ะ เนี่ย หอยหอม
หอม
หอยหอม
หอม
นะ ดูชิ้นใหญ่ๆเลยเพื่อนๆ
แล้วจะเน้นย้ำว่าคำว่า
ว่า
วัตถุดิบนอกจาก บอก ใครที่ไม่เห็นพูดนักๆนั่นแหละมันเป็นคำของภาษาเหนือ
คลิปดู นะเนี่ย
น้ำฟองๆนี่
น้ำฟองๆ ใจเย็นๆนะเดี๋ยวมีต่อ เหมาะสำหรับกับแก้มนั่นเพื่อนนะลองไปทำดูเมนูนี้ง่ายๆนะครับไม่ยาก
ไม่ยากเราทำง่ายๆ
ไม่ยาก ยังไงก็ลืมฝากนะครับกดติดตามนะครับกด ถูกใจด้วย
กระดิ่ง กระดิ่งกระดิ่ง
กระดิ่ง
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 โอเคนะครับ
เดี๋ยวเราจะมีอาหารลงให้เรื่อยๆครับ
ครับ สวัสดีคร
ครัับ
บ